สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่คนเดิมนะครับผม วิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนเสริมเล็กๆนะครับ ที่อยากจะแบ่งปัน ให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง การเข้าใช้งานใน บางเว็บไซต์ที่ถูกบล็อก นะครับผม ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับผม นะวันนี้เราก็จะมี เป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งครับผมซึ่ง เป็นปลั๊กอินฟรีนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานเพื่อที่จะ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ที่ มันถูก บล็อก อะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็ผมจะแนะนำนะครับผม ตัวนี้นะครับผม มันชื่อว่า zenmate นะครับผม นี่นะครับ ฟรี วี พี เอ็น นะครับผม เราไม่จำเป็นต้อง ติดตั้ง โปรแกรม ลงเครื่องนะครับเราแค่ใช้ในส่วนของตัวส่วนขยายนะครับผม เป็นปลั๊กอินนะครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถใช้งานปลั๊กอินตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ก่อนอื่นครับนี่ตัวนี้นะครับ ผมจะปักมันไว้นะครับแล้วก็ จะเริ่มทำการ กด จะมีวิธี ให้ดูนะครับ นี่คือ เวอร์ชันฟรีนะครับผมซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องอัปเกรดก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะอัปเกรดเพื่อใช้งาน วี พี เอ็น ในของ ประเทศนั้นๆนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟรี ก็จะมีอยู่นี่ครับซึ่งแน่แน่นอนว่าการใช้ฟรีก็สามารถทำได้นะครับผม ง่ายๆเราแค่กด แค่นี้ เราก็จะสามารถเข้าเว็บไซต์ ต่างๆที่มันถูกบล็อกหรือถูกจำกัดไว้ได้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่ง เราจะ เอาไปผนวกกับอย่างเช่นเราเปิด YouTube เปิด TikTok หรือเปิดบางเว็บไซต์ที่มันจะเป็นของประเทศนั้นๆนะครับมันก็จะทำการโชว์เนื้อหาของ ภาษานั้นๆด้วยเหมือนกันนะครับผม นี่เองแค่นี้เลยนะครับผม ก็สามารถลองเอาไป ปรับใช้งานกันดูได้นะครับผมไม่ยากครับผมสำหรับเจ้า ปลั๊กอิน zenmate vpn free ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่า มีคลิปอะไรใหม่ๆนำเสนอนะครับ ก็จะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะบอกต่อกันนะครับผมวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ